สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่จตุจักรค่ะมาที่ร้าน เอ็ม เอส Natural อีกแล้ว ถ้าใครจำได้คลิปก่อนนั้นเคยมาร้าน เอ็ม เอส Natural ที่หนึ่งก็ไปซื้อไอ้เก้าอี้ใช่ไหมที่ปาชอบโต๊ะเขาจนกระทั่งต้องไปเปลี่ยนแบบบ้านอะแล้วก็เอาไปลงแต่วันนี้มาซื้อกระถางนี่ก็คือกระถางเนี่ยเราเคยเจอเขาที่งานบ้านและสวนแฟนนั่นแหละยี่ห้อคาปียุโรปเนี่ยเป็นของ เอ็ม เอส Natural เขานำเข้ามาขายใช่ไหมแล้วก็ถูกใจมากเคยซื้อเป็นแบบใบน้อยๆไปที่บ้านอันนึงแล้วตอนนี้ก็เลยมาเลือกซื้อปากก็ชอบแบบใหญ่เลยมีหลายลายชี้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 ซื้อไปทั้งหมด <laughs> เท่าไหร่สองหมื่นแปดกระถาง
ทำไมมันแพงจัง
ก็เยอะตอนแรกอะเลือกไประดับหนึ่งก่อนหมื่นสี่แล้วน้องบอกถ้าครบหมื่นห้าจะส่งฟรี
เออเราเลยหาเพิ่มนิดหน่อย
อ่ะให้ก็เอาอันนี้อันนี้ด้วยครับอันนี้ด้วยครับประมาณนั้นสองหมื่นแปดบาทตกกระจายแต่มาดูแล้วก็คือแบบซื้อเยอะเหมือนกันแล้วก็อยากเอาไปแต่งมุมต่างๆของบ้านเห็นไหมมันสวยมากมันไม่ใช่เซรามิกนะเขาเรียกว่าเป็นอะไรคือมันไม่
ไฟเบอร์ไฟเบอร์
เห็นไหมมันเบาเนี่ยยกได้อย่างนี้สบายเลยคือมันเป็นแบบอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เซรามิกแต่มันเหมือนเซรามิกมากมันไม่พลาสติกเออนะคะแล้วก็เนี่ยเขาก็จะมีหลายรูปทรงใบเล็กใบใหญ่
อืม แล้วแคมูซื้อแบบไหนไปบ้างคะ
ซื้อสีดำแบบนี้แบบไหนอะสี่เหลี่ยมนี่นี่นี่ไซส์นี้นะคะ
แบบนี้แต่ไซส์ใหญ่กว่านี้อ่ะไซส์ขนาดนี้ อย่างราคาคร่าวๆก็ประมาณใบละสองพันหก
อย่างเงี้ยเออถ้าอย่างนี้ก็พันสี่ถ้าเล็ก
นี่ไซส์เล็ก
ถ้าเล็กๆอย่างนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าอะไรเงี้ย
อืม
มีหลายราคานะคะแต่มันสวยจริงอะ
เฮ้ยแคมูลเมื่อกี้เราเลือกแบบเซตนี้ไปอ่ะสีดำอ่ะแปลว่าแบบนี้สวยกว่านะ
อ้าว
ใช่ป่ะ
เลือกเซตสีดำคืออะไรคะ
ไอเซตเนี้ยที่เราเลือกสีดำไปอ่ะ
อ๋อเราก็เราชอบอันนี้อยู่แล้ว
เออเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่านะ
เดี๋ยวบอกน้องหวานเห็นไหมไหม
ตอนแรกเลือกเซตนี้ไปตอนแรกเลือกเซตนี้ไปใช่ไหมคะ
อืม
อ่าทีนี้จะเปลี่ยนใจไปเลือกเป็นเซตนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปบอก
อันนี้สวยกว่า
ร้อนน้องเขาเลยเนี่ยน้องเขาเพิ่งรูดบัตรเครดิตเสร็จบอกเปลี่ยนเอาอันนั้นไม่เอาแล้วเอาอันนี้แทนเออแต่เพิ่งมาเห็นไง
เนี่ยสวยนะสามใบนี้
มันยังดูไม่ทั่วใช่
อันนี้จะไว้ตรงไหนแคมุน
ระเบียงห้องน้ำเราอ่ะ
อืม
อืมน่าจะเข้ากับกำแพงเลยเขาก็มีหลายไซส์แล้วปาก็จะมาบอกว่าอุ๊ยแบบนั้นก็สวยแบบนี้ก็สวยหรือจะเอาอันนี้อีกอันนึง <laughs> แล้วจะมาบ่นว่าทำไมมันแพงเอาทุกอันเลยเนี่ยก็คือแบบเนี้ยปลูกต้นไม้ปลอมก็ได้ต้นไม้จริงก็ได้ที่เราเอาไปนี่คือบางส่วนก็ปลูกต้นไม้ปลอมบางส่วนปลูกต้นไม้จริง
อืมก็สวยหมดแหละเนี่ยพวกนี้สวยหมดเลย
อันนี้อันนี้ก็สวยนะเนี่ยดูดิมันเป็นเหมือนแบบเป็นหินไอเนี่ย
อืม
หินเขาเรียกหินอะไรหินทรายหรืออะไรอะเขาเรียกไม่ถูก
หินทรายเหรอ
มีขายหินด้วยเนี่ยขายหินเอาไว้โรยแบบ โรยโรยหน้ามันอ่ะ อืมแล้วก็มีแบบนี้ด้วย
อันนี้เราไม่ได้เลือกไปเลยแนวนี้
ไม่ได้เลือกเราไม่ชอบแล้วก็จะมีแนวแบบสีทองสีแบบสีเม metallic นิดนึงอันน้อยก็มีอันน้อยอย่างเงี้ยมันก็จะราคาประมาณอย่างอันเนี้ยหกร้อยแปดสิบใช่ป่ะ
ถ้าพวกสีทองทองไม่ได้เลือกไปเลย
อันเล็กสี่ร้อยเจ็ดสิบอันเล็กน้อยอันเล็กเนี่ยอันเล็กจิ๋ว นะ อืมอ่าแล้วก็ลายนี้
ใหญ่บึ้มนี่ก็มีใหญ่บึ้ม
ใช่มีใหญ่ด้วย
ก็ใบละหกพัน
ลายนี้ไม่ได้เอาเลยอ่ะ ลายนี้เอาเยอะ ใช่ไหม
ร้านนี้ก็เอาแบบกระถางแบบนี้แบบนี้ไซส์แบบนี้กระถางสี่เหลี่ยมแบบนี้
อืม
ไม่ใช่แบบนู้นแบบนี้
นี่อ่า
แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็แบบกลมเนี้ยไปสองใบ
แล้วก็กลม กลมนี้คู่นี้ แล้วก็สีขาวก็เอากลมไป
สีขาวแบบไหนครับ
แบบนี้ค่ะ
สีขาวใบนี้ไปใบหนึ่ง
เออใบนี้
แล้วก็ไซส์ใหญ่ไปใบหนึ่ง
เนี่ย เอาใหญ่แล้วอ่ะ
ไซส์ใหญ่แบบนู้นแบบนู้นแบบนู้น
อ่า
แบบนู้น แล้วก็มีแบบกลมนี้ เอาไปสองใบไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ค่ะ ก็
มันไปสองหมื่นแปด
มันเลยสองหมื่นแปด แล้วเอาแต่ใบโตๆทั้งนั้นเลยนะ
นี่ไงไว้ห้องจิ๋วสักต้นไหมคุณแม่
ทองแบบนี้เลยเหรอมันจะไหวเหรอ
อืม ในห้องน้ำจิ๋วก็ต้องมีสัก ต้นหนึ่งนะแบบนี้เนี่ย สีเนี้ยทองแบบเนี้ย
ทองนี้เหรอ
หรือไม่ก็แบบนั้นนะแบบนั้น
สนใจนะสีขาวได้ไหม
<laughs> เออขาวก็ได้นะ
รับไม่ค่อยได้สีทอง เออหรือว่าถ้าสีแบบนี้ยังก็ยังพอไหว
นี่ไงทองแบบนี้จิ๋วก็ชอบแบบนี้เลยใช่ไหม
อือหือ นี่ก็เป็นเหมือนหม้อทองหม้อทองคำ
อ๋อแบบนี้ก็สวยนะ นั่นนี่ก็สวยสีนั้นนะเฮ้ยนี่สวยมากเลย
ว้ายไม่เอา เอออันนี้โอเค อันนี้มันออกแบบเหมือนเขาเรียกว่า
เนี่ยน่ารักด้วย
copper copper หน่อยอ่ะ
อืม
เอออันนี้น่ารัก แล้วก็ปลูกต้นสูงๆน่ารัก สักอย่าง
อืม
เอาไหมเอาด้วยไหม อันนี้น่ารักคือร้านเนี้ยนะก็ชอบแล้วก็เลยซื้อเพราะว่าถ้ามันหมดแล้วมันจะไม่มี หรือว่าคือเขาบอกว่าปีหน้าเลยบอกเขาจะแบบสั่งของมาใหม่อ่ะ
อืม จิ๋วแค่เล็กๆแบบนี้ก็พอคุณแม่เขา อืม
เออ นี่ก็เอาไว้ก่อนก็ได้อืม
เขาคงไม่ชอบต้นไม้เออไว้ก่อนก็ได้ นี่เยอะแล้ว
อืมเยอะจริงๆ ราคาที่ต้นไม้ มีต้นไม้ปลอมด้วย
แต่ต้นไม้ปลอมเราซื้อไปซะเยอะแล้ว
ซื้อไปเยอะ นี่แต่ของที่นี่อันนี้เป็นเฟิร์น มีมอสด้วยนะมีมอสมอสเฟิร์น อืม
ต้นไม้เราซื้อจากหลายแหล่งมากเลยตั้งแต่ต้นละหลักร้อยจากเว็บจีน
ก็เป็นต้นละหลักพัน
จนถึงต้นละเป็นเกือบหมื่นก็มี
ลูกเนี้ยสองหมื่นหนึ่งเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เหมือนกัน
อืม
ใช่ป่ะสวยมากเลยอะ แต่มันไม่ไม่รู้ว่ามันไม่เหมาะกับเราลากันไปก่อนบ๊ายบาย อันนี้ที่ฟังเพลงไปแล้วค่ะเดี๋ยวขอไปดู